ต่อไปเป็นเกงที่58จริงอยู่ครั้งปฐมโพธิกาล พระผู้มีพระภาคทรงให้กุลบุตรอุปสมบท ด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทานั่นแล ในการชั่วระยะหนึ่ง และภิกษุผู้อุปสมบทด้วยวิธีอย่างนี้มีจำนวน 1,341 รูป คืออย่างไร คือ มีจำนวนดังนี้ พระปัญจวัคคียเถระ5พระยสกุลบุตร 1สหายผู้เป็นบริวารของท่าน54ภัททวัคคีย์30ปุราณชฎิล 1,000 ปริพาชกรวมกับพระอัครสาวกทั้งสอง250พระ อังคุลีมานเถระ1รวมเป็น 1,341 รูป สมจริงดังคำที่พระอรรถกถาจารย์กล่าวไว้ในอรรถกถาว่า ภิกษุ 1,300 รูป และเหล่าอื่นอีก40รูป ทั้งพระเถระผู้มีปัญญาอีก1รูป ภิกษุเหล่านั้นทั้งหมดท่านกล่าวว่าเป็นเอหิภิกขุ ภิกษุเหล่านั้นเป็นเอหิภิกขุจำพวกเดียวก็หามิได้ แม้เหล่าอื่นก็ยังมีอีกมากคืออย่างไร คือ มี จำนวนเป็นต้นอย่างนี้ว่า เสรพราหมณ์ทั้ง บริวารมีจำนวน300พระมหากัปปินะ ทั้งบริวารมีจำนวน 1,000 กุลบุตรชาวเมืองกบิลพัสมีจำนวน 10,000 พวก ปารายนิกะพราหมณ์ พราหมณ์บริวารกับมานพ16หัวหน้าที่ฟัง ปารายณธรรมปริยาย มีจำนวน 16,000 รวมเป็น 27,300 ลูก แต่ภิกษุเหล่านั้นพระอรรถกถาจารย์มิได้กล่าวไว้ เพราะท่านพระอุบาลีเถระมิได้แสดงไว้ในพระวินัยปิฎก ในบาลีพระวินัยปิฎก ภิกษุเหล่านี้พระอรรถกถาจารย์กล่าวไว้ก็เพราะท่านพระอุบาลีเถระ แสดงไว้ใน บาลีพระวินัยปิฎกนั้นแล พระอรรถกถาจารย์กล่าวคำไว้ในอรรถกถาว่า ภิกษุทั้งหมดแม้เหล่านี้คือ 27,000 รูปและ300 รูป ภิกษุเหล่านั้นทั้งหมดท่านกล่าวว่าเป็นเอหิภิกขุ หลายบทว่าตีหิสรณคมเนหิอุปสัมปันโนมีความว่า ผู้อุปสมบทด้วยไตรสรณคม ซึ่งลั่นวาจา กล่าวสามครั้ง โดยในเป็นต้นว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ จบเก่งที่58